ทุกประเทศมีหนังสือเรียนของตัวเอง และในแต่ละเล่มนั้น เขาไม่ได้แค่สอนประวัติศาสตร์ของประเทศตัวเองเท่านั้น แต่ยังเล่าถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วย รวมถึงประเทศไทยของเรา ด้วยมุมมองที่อาจไม่เหมือนที่เราคิด คำถามคือ เขาเล่าเรื่องไทยยังไง เขามองไทยเป็นเพื่อน คู่แข่ง หรืออดีตศัตรูในซีรีส์นี้ เราจะพาคุณไปดูว่าหนังสือเรียนของแต่ละประเทศในอาเซียน และเอเชียเขาเขียนถึงไทยว่าอย่างไรบ้าง ตั้งแต่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ลาว พม่า เวียดนาม มาเลเซีย ไปจนถึงประเทศที่ดูห่างออกไปอย่างจีน เกาหลีใต้ และญี่ปุ่น เราจะไม่ใช้ความรู้สึก ไม่ใช่แค่ข่าวหรือคอมเมนต์ออนไลน์ แต่จะใช้หนังสือเรียนจริง สิ่งที่เขาสอนเด็กของเขา ซึ่งสะท้อนชัดว่าเขาคิดกับไทยแบบไหน ตั้งแต่รุ่นหนึ่งส่งต่อถึงอีกรุ่นหนึ่ง และในตอนแรกนี้ เราจะเริ่มที่ประเทศที่มีความสัมพันธ์กับไทยซับซ้อนที่สุดประเทศหนึ่ง ทั้งในประวัติศาสตร์การทูตและวัฒนธรรม ประเทศที่หลายครั้งรู้สึกว่าไทยคือคู่แข่งมากกว่าเพื่อน ใช่ครับ เรากำลังพูดถึงกัมพูชา ในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ของกัมพูชา โดยเฉพาะระดับมัธยมปลายประเทศไทย ไม่ใช่เพื่อนบ้านที่รัก ไม่ใช่คู่ค้าเศรษฐกิจ แต่คืออดีตผู้รุกราน ใช่ครับ คำนี้ถูกใช้ตรงๆว่าผู้รุกราน กัมพูชาสอนเด็กของเขาว่าประเทศไทยเคยยกทัพเข้าโจมตีกรุงอังกอร์หลายครั้ง มีการระบุในหนังสือว่าไทยนำกองทัพจากอยุธยาเข้ายึดครองดินแดนเขมร ปล้นสะดม นำศิลปะ วัตถุโบราณ และเชลยศึกกลับไปยังแผ่นดินไทย พูดง่ายๆ คือไทยถูกเล่าว่าเป็นขโมยของเก่าในสายตาหนังสือเรียนเขมร สิ่งที่เจ็บกว่าคือไม่ใช่แค่พูดถึงอดีตสงครามเท่านั้น แต่ยังพูดถึงวัฒนธรรมไทยว่าดัดแปลงจากขอมโดยเฉพาะโขน ศิลปกรรม และสถาปัตยกรรม หนังสือเรียนบางเล่มถึงขั้นตั้งคำถามว่าสิ่งที่ไทยแสดงเป็นของไทยจริงหรือ จุดพลิกที่สุดอยู่ที่ปราสาทพระวิหาร หนังสือเรียนเขียนว่าแม้ศาลโลกตัดสินให้เขมรเป็นเจ้าของปราสาทในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง แต่ไทยยังคงปฏิเสธคำตัดสิน และพยายามรุกล้ำเขตแดน บางเล่มใส่ภาพทหารไทยกับธงกัมพูชาเผชิญหน้ากันบริเวณชายแดน ซึ่งบอกเลยว่าเด็กเขมรอ่านแล้วไม่ได้รู้สึกเป็นกลางแน่นอน และที่ชัดเจนที่สุดคือข้อความที่ลงท้ายไว้ในบางเล่ม ซึ่งเขียนว่าควรระวังประเทศเพื่อนบ้านที่มีประวัติรุกรานทางวัฒนธรรม โดยแม้จะไม่เอ่ยชื่อ แต่ทุกบริบทในเนื้อหาก็ชี้มาที่ไทยอย่างชัดเจน ขอขยี้อีกนิด หนังสือเรียนยังไม่พูดถึงเรื่องที่ไทยเคยให้ความช่วยเหลือเขมรตอนยุคหลังสงครามกลางเมือง ไม่พูดถึงการค้าวัฒนธรรมร่วม หรือความสัมพันธ์ในอาเซียน พูดเฉพาะช่วงที่ไทยเป็นผู้ร้ายแล้วจบแค่นั้น นี่จึงทำให้เด็กเขมรรุ่นใหม่จำนวนมาก เติบโตมาพร้อมกับภาพจำว่าไทยเคยลบหลู่ประวัติศาสตร์เขมร และขโมยศิลปะวัฒนธรรมของพวกเขาไป